ฝากติดตามชีวิตบ้านเกิด ฝากในใจเป็น First Star Luk Esan บ้านนา บ้านอยู่กาฬสินธุ์
ให้ลูกสาวก่อนเลย <laughs> ครับผม มาครับวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ วันนี้มาเบิ่งลูกสาวตำบักหุ่งก่อน รอบสองแล้วครับบ้านโคกกลางนะครับวันนี้แซ่บขึ้นกว่าเก่าบ่ครับ
แซ่บขึ้น
แซ่บขึ้นแล้วเนาะ
ไอ้นั่น
ปีโดนขึ้นมาเรื่อยขายถั่วจังใดนะครับผม
25ซ้ำเก่า
25เอา30ได้บ่ครับ
ได้
เอาเส้นเล็กครับผม มีอีหยังอีกแน่ครับ มีอะไรใหม่ๆแน่
ต้มน้ำไม่ซุป
ว้าโอ้โหมาครับ เบิ่งบรรยากาศร้านก่อน พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับไปที่นั่งกินอยู่ร้านเลยวันนี้ แต่ว่าอากาศร้อนมากเลยไข่เป็ดครับผมซุมื้อนี้คนมักเริ่มเฮ็ดเมนูจั่งซี้ขายกันครับผม เก็บได้นานพร้อมครับจั่งซี้ขนมปังครับคือแซนด์วิชแตงโมหยวกมันคืองามนะครับผมพริกหยวกงามดี สดใสแบบงามมากเลย ครับบรรยากาศแดดร้อนๆมาถ่ายรำวงบุญล่าสุดกันนี่แหละครับ กลางบ้านนี่แหละอ๋อตำบักหุ่งก็แซ่บแท้
ที่มันขนาด
ครกจักบาทแล้วครับจั่งซี้
ที่มันขนาดเจ้าเลย
30 บาท
30 บาทนะครับเนาะโอ้โหเป็นคือตำปลาเลย
ตำซั่ว
ตำซั่วเนาะ
แม่น
น่าสิแซ่บเบิ่งสีก็รู้แล้วมาเบิ่งแนวมักพี่นะครับผมก๋วยเตี๋ยว
เบิดละว่าตอนจบนี่
บ่าย 2นะครับเนาะตอนนี้ก็ได้
มันไม่โควิดอีกนะโอ้
ราคาถูกได้เยอะครับอยู่นี่มีจักร้านครับอยู่นี่
ไม่ร้านเดียว
ร้านเดียว
มันต้มเสียนมื้อนี้มันหยุด
แม่นอยู่ครับข้างๆเดี๋ยวเบิ่งอยู่โคกกลางก็ร้านเดียวครับรอบเมื่อกี้เป็นบ้านน้องไผ่ก็ร้านเดียวครับผม
ไปมาแล้วบ่
ครับชิมมาแล้ว
ร้านประสาทบ่
แซ่บอยู่เด้ครับผมน้ำซุปเพิ่นอร่อยอยู่ <laughs> ถ้ามีร้านเดียวอยู่ได้เนี่ยแสดงว่าแซ่บที่สุดในหมู่บ้านแล้วครับ อันนี้ก็ต้อง number one เหมือนกันนะครับ เนื้อหมูสดๆกันนะครับ
โมวังตำรวจโม
น้องพยานเด้อคุณ <laughs> ถอยเลย
ถอยเลยว่ะ
<laughs>
เราจะมาจับสลากเนาะ อืม เป็นทางต้อง YouTube เนาะ
ครับ อยากไปร้านบ้านใหม่ๆเขาเจ้าหั้น
บอก
ไปซิมว่า บรรยากาศบ้านร้านค้าเขาเจ้าเป็นจั่งใด
อืม
แปลกใหม่ดีพร้อมนะครับ
มันหาน้ำกินไว้เพิ่นนั่น มันน้ำขวดลองถังนี่บ่
ร้อนมากเลย
ฮ้อนให้ยัง ใส่เดือดด้วยเนาะ
ครับ ใส่เลือดข้นๆน้ำตก
ปานรถตำรวจมาจับยาดองนี่
หอมดี <laughs> โอ้แต่สมแก้วแท้
อืม
นี่นะครับร้านบ้านๆเรา อันไหนที่เป็นยังแบบโบราณก็ยังสิเหลืออยู่ครับผม
บ่
แม่นครับ โอ้
งานมันเจ้าเล่นคน
แม่นครับ
จนรวยแล้ว
<laughs>
โอเคคือเจ้ามึงเลย
ลองเบิ่งครับผมอยากถ่าย นะครับโอ้ น่ากินมากเลย
แต่ตัวดินหลาย
ครับ
พริกไทย ลวกเลือด
แซ่บใช่ไหม โอ้ยยังอยู่ไกลเตายังร้อน
ฮ้อนเหมือนนี่
น้ำซุปเป็นน้ำซุปอิหยังครับ นี่บ่
แม่นมันอยากอ่อน
มันขอนแล้ว หอมมากเลยครับผม ใส่ถุงผ้าอย่างดีเลยนะครับ
หาผัวเขาเจ้าหลาย
<laughs> หอมอีหลี โอ้ยพุ่นนะครับผมข้นๆเลยแหละ
เลือดจนข้น
เดี๋ยวมันเหี่ยออกครับผมเสียดายเลือด เอาเลยครับส่ำนี้เอาเลย
ทำนี่บ่
ครับอย่าสุกหลายผม
อันละคนมักสุกๆเด้
โอ้ยผมบ่มักสุกเด้อผม โอ้ยน่ากินมากครับผมข้นๆจั่งซี้ล่ะครับผมเบิดเลย เยี่ยมมากเลย ครับ
น้ำเยอะบ่
พอแล้วครับ แต่รับรองซดแบบอื้อฮือเลยแหละนะครับโอ้ยเครื่องปรุง เต็มๆพูนๆเลย นะครับ เทน้ำซุปก่อน
อีหลามาเอาตำมันนี่ไปให้จอยแม่
หอมๆลวกลิ้นเลย แซ่บแล้วครับน้ำซุปเพิ่นหวานนำ ต้องแบบนี้แหละกลมกล่อมดี ได้การครับผม ทีนี้เราปรุงกันครับผม ซอสพริกก่อนเลย ของชอบ
เวลาซะล่ะ ลาไปยังลูก
สะใจครับผม โอ้ทีเด็ดมีฝาเหล้าครับมีติ๊บข้าวใหญ่พร้อม <laughs> น้ำเปรี้ยวลงไป น้ำปลาลงไปอีกนิดหน่อย สอนใหม่นะครับนี่ หวานแล้วเอาจัก ถ้าเต็มช้อนมันก็สิบ่ต้องพูนครับผมต้องแบบ เคียงกันไปเบิด อีกหน่อย พริกเผ็ดบ่ครับนี่
บ่เผ็ด พริกตลาด
พริกตลาดครับผม
มีจักบาท 30 บาท
แท้
30
โอ้ย น่ากลัว
เรื่องผักเขา
ครับ โหระพา
กะปิ
กะปิก็มี ผมมีพริกจี่บ่ครับ
บ่
มีพริกจี่นี่โอ้ยสมบูรณ์แบบเลยล่ะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาซดกัน
แล้วก็กินเย็นที่จี้ให้
ไม่กินดิ ว่าละครับผม บ่เป็นหยังครับ
ถ้ามันคนมากไงจี้ให้ จี้ไว้ก็
อ๋อครับ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังครับผม
อยู่นิ่งๆ ผู้ใดอยู่นิ่งๆ บ่ได้เลยนี่ นี่แมวมอง
สวัสดีครับผม มาครับ เดี๋ยวบ้านโคกกลางครับผม มาเล่นบุญงานม่วน โอ้ ลมมาแล้ว เย็นดี 30 บาท ปกติ 25 บาทครับผม ราคาก็ยังมีครับ ซุมื้อนี้เยอะ เดี๋ยวจะไปซ้ำร้าน 10 บาท โนนสะอาดให้เบิ่งอีกครับผม
อันโนนสะอาด 10 บาท
ครับ 30 บาทก็สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวหมูน้ำตก แซ่บมากเลย น้ำซุปมันแซ่บครับผม แซ่บกว่าหมูเก่าหลายเลย สุดยอด กากหมูมีหมดนิดนึงนะครับ มีกะปิด้วย ผักสดๆ ด้วย ขออนุญาตมื้อนี้ลืมไมค์ครับ ฟ้าวหิวข้าว ขี่รถออกมาบักไกลแล้วลืมไมค์ สิบ่ได้ยินเสียงแบบ แซ่บมาก ต้องฟูๆ แบบนี้ ให้ดูแป๊บนึงครับผม มาครับ เสียงกรอบๆ มันจะแตกป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะเห็น สุดยอดเลย แซ่บมาก
น้องไม่ได้ใส่ลูก
เส้นนุ่ม ดึดๆ ดีครับผม บ่มีกลิ่นเหม็นหืนพร้อม เส้นดี
สั่งยาก หลายอย่าง มันยากไปเก็บไว้เลยนะ คือว่าเส้นก่อนนะ ผู้มาเลยว่ามันไม่จำเป็น นี่มันไม่ได้เป็นว่าแต่ว่าอย่างนี้เป็นไง เราก็แตกช่วง
แซ่บมากครับผม